พี่น้องเดียวกัน มันเป็นเหมือนเป็นไทย หากันร่วมแรงร่วมใจ ซื้อปีเขาไว้ กลับมาได้บ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดลองไลฟ์เด้อพี่น้อง เปิดเพลงให้ฟังนะครับ บ่ค่อยเว้าเท่าไหร่ อาจจะเปิดเพลงให้ฟังครับพี่น้องที่เข้ามาในขณะนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมรองศิลป์รายงานตัวให้พี่น้องได้ รับทราบกันนะครับ ในรายการอะไรก็ไม่ทราบนะครับ และขอขอบคุณพลังบวกทุกท่านที่เข้ามานะครับ เป็นคนแรกเข้ามาในรายการนะครับ กลับมาได้บ่ เอฟ ซี คำลา ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาเป็นคนแรก บ่เคยไล่จักเทื่อ คุณยศมาสอนแล้วสอนอีก แต่ว่าบอกให้ไล่ก็บ่ได้ไล่จักเทื่อ ตอนนี้ผมสิไล่ให้เบิ่งแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เพลงผมมีหลายครับ เพลงที่อยู่ในค่ายเพลงของมิตรประชาของอำเภอภูเขียวครับพี่น้องครับ จะเปิดให้ฟังไปเรื่อยๆครับ พลังบวกทุกคนนะครับ ที่เชียร์คำลาแน่นะครับ เชียร์คุณยศ <laughs> ผมก็เชียร์คุณยศนะครับ เชียร์น้องเนยนะครับ หลายผู้หลายคนที่ผมเบิ่งอยู่บ่ว่าสิเป็น เดี๋ยวขอมาก่อนนะครับ ว่าเป็นผู้ใดเนี่ยที่เขามาเบิ่ง มีผู้เดียวเท่านี้แม่นบ่ครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับม่วนๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งเองร้องเอง ตั้งใจแต่งให้ฟังนะครับ รองศิลป์ มิตรสมัคร ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับกาแฟฮักกันเหนียวแน่นบ่แดนพลังบวกเฮา มองใดเอิ้นเอาครับเสียงเป็นยังไงครับ เสียงออกชัดบ่ ถ้าเสียงออกชัดกดหนึ่งให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบไลฟ์บ่รู้ว่าเสียงออกจั่งใด พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ บอกผมนะครับว่าเสียงออกดีชัดเจนบ่ จะได้ปรับแต่งให้มันเสียงดีนั่นนะครับ เราจะให้พี่แนวพี่น้องอยู่ทางบ้านฟังเพลงม่วนๆ ถ้าเสียง ถ้าเสียงออกชัดบอกนะครับ กดหนึ่งให้นะครับ เพราะว่าบ่เคยไลฟ์จักเทื่อ ไลฟ์ให้พี่น้องได้ฟังกัน ครับผลงานเพลงของรองศิลป์แต่งเองร้องเองครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ ถึกอกถึกใจแหน่บ่น้อนะครับ พลังบวกเฮาก็ได้เนาะ ครับ เดี๋ยวสิเปิดให้ฟังอีกไปเรื่อยๆครับผลงานเพลง เพลงนี้ก็แต่งเองให้หมู่ร้องกันแล้วกันนะครับ ผลงานเพลงขอบคุณแฟนเพลง มิตรชัยขวัญประชา นักร้องในสังกัดดีเจชุมชนนะครับ ครับฟังอยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อเนาะครับ กดหนึ่งให้นะครับ ว่าเสียงชัดบ่ บ่รู้เลยตอนนี้ว่าพี่น้องฟังได้บ่ เสียงเป็นจั่งใดก็ยังบ่รู้จักเลยครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาในไลฟ์สด ของรองศิลป์ มิตรสมัครนะครับ ขอขอบคุณทุกสถานที่ทุกกำลังใจ ที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับ บ่รู้ว่าเสียงออกหรือบ่ออกครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่เคยไลฟ์จักเทื่อนะครับ ขอบคุณคุณยศนะครับ ท่านประธานมาสอนไลฟ์เที่ยหนึ่งแล้วจักได้บ่ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องฟังอยู่ในขณะนี้ก็กดหนึ่งให้ดูว่าเสียงดังดีบ่ จักเสียงออกบ่ออก <laughs> บ่รู้จักเลยครับตอนนี้ รองศิลป์ก็ฟังอยู่นี่แหละครับ ฟังอยู่ ฟังอยู่นี่มันดังดีอยู่ไหม แต่พี่น้องฟังอยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อครับ ครับนี่คือผลงานเพลงขอบคุณแฟนเพลง ครับจบไปผลงานเพลงของมิตรชัยขวัญประชานะครับ นักร้องในอำเภอภูเขียวของเฮานี่แหละนะครับ ผลงานเพลงนี้แต่งเองร้องเองว่าซั่นว่าก็ได้นะครับ ผลงานเพลงของมิตรชัย ขวัญประชา นักร้องในสังกัด ดีเจชุมชนคนภูเขียวนี่เองนะครับ ครับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านเป็นจังไดน้อนะครับ เบิ่งกันแหน่บ่น้อนะครับไลฟ์สดในขณะนี้บ่รู้ว่าเสียงชัดเสียงดีหรือเปล่า เป็นจั่งใด <laughs> เลยบ่รู้เลย ก็ผู้ใดที่เข้ามาก็ขอขอบคุณสวัสดีพี่น้องแฟนเพลง ทุกๆท่านที่ เข้ามาคนแรก คนแรกก็กลับมาได้บ่ เอฟ ซี คำลาลำละครว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคนแรกแหกหมานนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับบ่ว่าสิเป็นพลังบวกหลายผู้หลายคนที่ เปิดมาในขณะนี้นะครับติดตามกันมาทาง ช่องไลฟ์สดรองศิลป์ มิตรสมัครครับเป็นช่อง YouTube นะครับเพลงอาจจะเป็นเพลงของส่วนตัวของรองศิลป์นะครับถ้าเอาเพลงผู้อื่นมาเปิดอาจจะติดลิขสิทธิ์ บ่สามารถเปิดได้นะครับเป็นเพลงที่แต่งเองร้องเองทั้งนั้นครับพี่น้องแฟนเพลงครับเอาใจฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ชวนน้องท่องภูเขียวว่าสันว่า ร้องโดยมิตรชัยขวัญประชาเอาฟังเบิ่งเป็นยังไงครับ ครับฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับรองศิลป์จะออกไปรับส่องนาฬิกานิดนึงฟังไปเลยครับ
อันนี้อันอันอันนี้มันงาโอ้ยมัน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 หัว เป็นยังไง มันมันงาออกเหรอไหม จ้ะ ไอ้ถ้าคุณเก่งอย่างละยาง อ้าวเก่งยังต้องทุกอย่างเลย
โอ้บ่บ่เป็นหยังดอกมันแน่นอยู่
แน่นบอกบอกเวลาใส่มันหลวมมือ มันไม่ได้บอก
เออ
มันมีแต่ว่ามันก็ออก
เออ
ยาเราเสีย
อืมได้ เอาแจ้งแม่เลย
ฮะ
แจ้งเลย
อ๋อเคยได้ตู้ลำโพงมาอย่างเดียวมันเย็นนู้นมันเออ แล้วมันนั่งนั่งกินเราอยู่แล้วอยู่ตลาดเนาะ อ๋อมันมันเป็นมาแบบนี้มั้งน่ะ เอา เมื่อยเมื่อยเนาะใช่รถมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะ แต่ได้ดีมั้ง เมื่อไหร่คะโอ้โอนไหมน่ะ แล้วของมันมันมันทำแบบมันมันงานมันทำแบบนั้นเราไม่ได้ขายไม่แพง บอกเลยเดียว เขาไปขยันดิ ขยันขยันขยันเดี๋ยวเราเชื่อเลยแล้วความสมัยนะตัวไปเลยนะเจ้าอ่ะ ไอ้เนี่ยนะ โอ้ไอ้คนลำวงเจ้าเฮ็ด ย่างดีมือสองมือ มันขายของมามันได้เงินมันได้เงินไหล ถึงขนาดว่ามันมันที่เป็นโทรศัพท์มันที่ตัวเนาะขนาดที่ตัว ของเธอเท่าไหร่กูสั้นมันเอาไปนี่นะมันเอาไปนี่นะมันมาที่ตัวหน้ามาแต่ทำตัว ไม่ได้
ผ่านไปครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นจั่งใดครับม่วนบ่ ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับอาจจะบ่มีสาระเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้เมื่อกี้ออกไป ซ่อมนาฬิกาครับ <laughs> เพราะว่าเปิดร้านซ่อมนาฬิกาจำหน่ายนาฬิกาด้วยนะครับ อยากได้นาฬิกาก็สั่งได้ครับสั่งรองศิลป์ได้หลายยี่ห้อเลย แต่ว่า ขายไปนำซ่อมไปนำเลยครับ เวลาลูกค้ามาก็ ต้องออกไปซ่อมเขาเมื่อเมื่อตะกี้ก็ ไปซ่อมนาฬิกา ใส่ถ่านให้เขา พอได้เงินเนี่ยครับพี่น้องพอได้เงิน เงินก็หายากยากครับพี่น้องสั่วสิได้ก็ได้ นั่งคอยแล้วคอยอีกคอยเงินก็ได้ สั่วสิเข้ามา อืมสอบเปิดร้านซ่อมนาฬิกามาตั้งโดนแล้วล่ะครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ ละแวกแถวนี้ก็คงจะ รู้จักกันดี ส่วนพี่น้องอยู่ทางไกลก็ บ่รู้จักเนาะครับ ขอเสนอนะครับคือช่างเป็นช่าง เป็นช่างนาฬิกาซ่อมนาฬิกาครับพี่น้องครับอยู่อำเภอภูเขียว นะครับอยากซ่อมก็มาซ่อมกันได้ อยากซื้อก็มาซื้อกันได้นะครับมีหลายยี่ห้อให้พี่น้องได้ มามาซื้อกันครับ จั่งใดก็ขอฝากพี่น้องเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้นาฬิกาก็ติดต่อรองศิลป์มาก็ได้นะครับหลาย ยี่ห้อหลายเรือนเลยทีเดียวนะครับหรืออยากซ่อมก็มากันได้นะครับ มาที่อำเภอภูเขียวนะครับใกล้กับสำนักสำนักงานที่ดินอำเภอภูเขียวนะครับ เป็นจั่งใดครับฟังเพลงแล้ว ม่วนบ่น้อบัดทีนี้ บัดทีนี้อากาศร้อนๆจั่งซี้นะครับ สิให้ฟังเพลงอีกผลงานเพลงหนึ่งนะครับหวัดนกอกช้ำว่าซั้นว่าขนาดร้อนๆยังเป็น หวัดได้นะครับ ผลงานนี้ก็แต่งเองร้องเองนี่แหละครับจากหมู่ นะครับหมู่เป็นคนร้องมิตรชัยขวัญประชานะครับ ตอนนี้ฟังฟังเบิ่งครับบ่แม่นนักร้องดังนักร้องหยังดอกครับนักร้องเฮ็ดเองร้องเองครับ สิมาเปิดให้พี่น้องฟังนะครับถ้าเอาเพลงของ นักร้องดังๆมาเปิดอยู่ใน YouTube มันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับเลยนำผลงานเพลงของ เจ้าของเฮ็ดเองแต่งเองนี่แหละครับมาเปิดให้พี่น้องได้ฟังกัน ก็ขอฝากไว้แน่นะครับอาจจะบ่ม่วนอาจจะเสียงบ่ดีนะครับขอฝากพี่น้องเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการที่จะนำเสนอให้พี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณนะครับ พลังบวกทุกคนนะครับ ถ้าเข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ บ่รู้ว่าเสียงเป็นจั่งใดบ่บอก บ่บอกมาแล้วก็บ่รู้จักว่าเสียงออกดีบ่นะครับเสียงม่วนบ่ เอ้าลองฟังเพลงเบิ่ง หวัดนกอกช้ำนะครับผลงานเพลงนี้สิเป็นจั่งใดนะครับสิอกหักหรือเจ็บช้ำส่ำใดก็ลองฟังเบิ่งก็แล้วกันนะครับ อะไรนะ
พ่อมันไม่พอ
มานี่มานี่มานี่ ให้พ่อดูดูพ่อดู โอ้โห
มันมันเงี้ยว
โอ้โห
รู้ราคารู้ราคา
ดูราคาป้าราคาสองร้อยสิบเก้าบาทโอ้โหได้เงินเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังเห็น
ป๋า
ไม่ไม่ซื้อ
ป๋ามา เอาตุ๊กตาไป
ไป ไปไปไป
นี่ใส่กรอกกับน้ำเต้าหู้นมสดเอาเลย
ฮะ
ไส้กรอกกับน้ำเต้าหู้นมสดไส้กรอกวุ้นเส้นกับน้ำเต้าหู้นมสด
ไม่กิน ยังไม่กินครับ
นะ
ยังไม่กินครับ
ราคาออก
กินเลยครับ
โอ้ย
มาแล้วมาวัน
เดี๋ยวเราไปก่อนเสื้อผ้าก่อนนะคุณผู้ชม
ครับตอนนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นะครับ